ก็กราบสวัสดีท่านทุกท่านด้วยครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการลบ ARBS นะผม แล้วผมก็ไปโหลดในไฟล์มา ปรากฏว่าผมก็ดีใจมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมขอเบาเสียงก่อน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม รอบหนึ่งครับ รอบหนึ่ง นี่ครับผม เงินเยอะเกินไปครับ โห อันนี้ผมไม่ใช่แฮกนะผม คือผมไม่ใช่แฮกเกอร์นะผม คือพอผมโหลดในไฟล์ก็ให้มาอย่างนี้เลยนะผม ซึ่งผมก็ภูมิใจกับอันนี้มากเลย ว้าว ตู้โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกข้อเสียคือมันแหลกนะผม แหลกนิดนึง โอ้ยแหลกโอ้แหลก แหลก แหลก โห โอ้ มังกร มังกรจะไปไหน มังกร จู่ๆมังกรจะไปไหนก็ไม่รู้แหละ เย้ แหวะ ซึ่งผมก็ได้สร้างตัวละครใหม่นะครับผม เป็นตัวละครที่โหดกว่าเดิม นั่นคือ นี่เลยลำแสงเลเซอร์ ถามว่ามันโหดไงเหรอ ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอปลดล็อกให้ไทโนซอรัสก่อน ดูนะครับผม อุ้ยเผลอ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม โอ้โห มีหลาย skin ซื้อ skin ด้วยกัน นี่เอา skin เลย เดี๋ยวผมขอเอา skin เลยกัน ดูนะครับผม โอ้โห ผมคิดว่ามันคุ้มมากเลยครับผม คือโคตรคุ้มอะครับ คือมันคุ้มเกินโหคุ้มกับที่แบบโอ้โหโหลดมาในไฟล์ทำงานอย่างหนัก โคตรคุ้ม นี่ปลดล็อกได้หลายตัวเลยนะผม ถึงเวลานี้แล้วสินะ ที่ฉันน่ะจะทำการใส่ปีก นี่ใส่ปีกดิ ใส่ปีก แง่ใส่ปีกใส่ปีก นี่ใส่ปีกใส่ปีกใส่ปีก <laughs> โอเคสอง โอ้โหน้ำหนึ่งขอดูชื่อก่อนโอ้ นี่ตั้งชื่อเลยครับ โหเขามีปีก คนนี้มีปีกบิน ดูซิว่าไหนจะเจ๋งกว่ากัน <coughs> โห เดี๋ยวผมขอหาอันนี้ก่อน นี่ไงโหของที่ผมต้องการเลยครับผม โหของที่ผมต้องการ มันคือของที่ผมต้องการ นั่นคือหัวก็อดซิลล่า เอาลำแสงสีฟ้าเลยกันเพราะว่าผมชอบก็อดซิลล่าถ้างั้นผมจะเอาเป็นลำแสงสีฟ้าเพราะว่าเป็นก็อดซิลล่า ก็รู้แล้วว่าใช่หัวก็อดซิลล่าเปล่า นะผม <laughs> ม้วนหน้าแต่มันไม่ค่อยเหมือนก็อดซิลล่ามันเหมือนทีเล็กมากกว่า นะผม เอาแค่หนึ่งตัวก็พอแล้วเอาแค่สองตัวก็พอแล้วและหยมหนัก โอเคตั้งชื่อว่า A3 นี่ นี่เลย เดี๋ยวผมขอลองออกมาต่อสู้กัน ว่ามันจะโหดเปล่า ลองต่อสู้กับผีหัวขาดดู
ปวดฉี่
นี่
ใครจะไปฉี่มา
หู หู เย้
มายัง
โอ้โห มันทำ โห เกมนี้มันทำใฝ่ฝันให้ของผมเป็นจริง นะผม ดูซิว่าถ้าเกิดต่อสู้กับปีศาจ มันจะต่อสู้ได้ไหมแต่ไม่ใช่ปีศาจธรรมดานะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดมันด้วย อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดด้วยนี่เลยลำแสงสีฟ้า นี่ใส่ตรง เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้เลยโหใส่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอามาต่อสู้กับตัวนี้เลย อัลติเมทเบนยังไม่ทันได้ใส่ แล้วก็ตายแล้ว อันออนติเมทเบนยังไม่ได้ใส่ นะผมคุณผู้ชม ฮานิงสิงหิงฮาว
แล้วใครทำปลอกหมอนลูกใส่ปลอกหมอนด้วยนะ
โอ้โหครับคุณผู้ชม ซึ่งผมก็ดีใจมากเลยแหละ ซึ่งมันเป็นความฝันของผมเลย เดี๋ยวผมขอทดลองเอาบิเมเบนก่อน ว่ามันจะโหดแค่ไหน นะผม นี่ใส่หัวใหม่ หัวใหม่ของนาย สามารถพ่นเอาบีมิกเบนได้ แล้วผมก็ล่วง โอ้ my god โห คืออัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ผมชอบมากเลยครับผม เป็นเพราะว่า ไม่ใช่อัปเดตสิ คือมันเป็นเงินนะครับผม คือเงินนี้ โห เยอะเกิน นะครับผม อะไรจะสุด อะไรจะดีขนาดนั้น โอ้ my god โอ้ นะผม นี่ปลดล็อกของทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ปลดล็อกนี้ด้วย ปลดล็อก โอเค นะผม ปลดล็อกปลาฉลาม นะผม คราวนี้เราก็มีตัวที่โหดมากที่สุดในกลุ่มของเราตัวใหม่แล้ว เดี๋ยวเราขอย้อนหลังก่อนกันนะผม เดี๋ยวผมขอสร้างตัวละครย้อนหลังก่อน นี่
มองนะครับ
นี่เลย นะผม เดี๋ยวผมขอทำการย้อนหลังก่อน คุณผู้ชม แต่ว่าผมจะทำการย้อนหลังแค่ตัวเดียวครับผม นั่นคือยีราฟผู้มีชีวิตแบบเป็นคนนะครับผม ผมขอทำการสร้างก่อน โอเค นี่ ปกติแขนใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอ โอเค ถ้าเกิดแขนใหญ่กว่านี้ก็เอาแขนใหญ่ อันนี้ก็แขนใหญ่ไป เอาแขนไปอันนี้ โอเค แล้วก็นี่ โอเค เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อว่า XD นี่ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแค่นี้นะครับผมคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาบ๊ายบาย
บายเลย